สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพาเจริญทรัพย์ครับผม วันนี้เรามาดูเล็กพริกขี้หนูกันหน่อย ทีมงานเสียโดมครับ ขุดสระ ใช้แมคโครฮิตาชิ 120 ครับผม ขุดเป็นงานชั่วโมง น้ำแตกแล้วครับ แกะเกานอกมาได้ 3 ปีครับผม ย้อนแสงครับ ตรงนี้ นิ่มๆ กันเลย โอ้ ย้อนแสงครับ ดูก่อนครับ น้ำแตกแล้วครับ โอ้ มุมนี้ก็ไม่ได้เลย เจอน้ำแล้วครับ ขุดเอาน้ำใช้ครับ เจอน้ำแล้วครับ FC ครับ เป็นสระเก่า มีปลาไหลไหมน้อ คนอื่นเขาเล่นน้ำครับ นี่ อันนี้ผมไม่เล่น ทีมงานนี้ไม่มีวันหยุดครับ น้ำแตกแล้วเสี่ยเฮินนี่ น้ำ โอ้ เจอตาน้ำใหญ่เลยครับนี่ เจอตาน้ำเลย หักหมด นี่ครับ รูน้ำออกใหญ่มาก เสร็จไหมนี่ สระนี่นี่ แบกตึกเฮ้ย เล่นสุดบูมเลยสระนี้ มันเป็นดินสมองครับ จะขุดเป็นทำที่ไรนาส่วนผสมครับ แล้วก็เจาะบาดาล อู้ แบบเสาเจี๊ยะนี่ น้ำแตกแล้ว ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ กดซับสไครบ์ สวัสดีครับผม